สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้บ่รวยพามาตามในทางของพ่อฝนนะครับพ่อฝนฝันว่าเด็กน้อยไปเล่นเทิงภูเทิงผาเทิงโคกเทิงป่านะครับ บอกเลขคนสามตัวลองไปติดตามรับชมรับฟังนะครับ ว่าเขาบอกตัวใดนะครับ เลขสามตัวน่าจะเป็นโชคลาภใหญ่นะครับ เพราะว่าเพิ่นฝันอยู่โคกหน้าเพิ่นก็อยู่โคกนะครับ อาจจะเป็นผีไฮ่ผีนาก็ได้ ลองไปติดตามครับว่าเพิ่นฝันแบบใดสำหรับแนวทางในงวดนี้ครับ
ฝันเห็นนั่นเด็กน้อยสองคน
ครับเด็กน้อยสองคน เขาเห็นยังหรอพ่อ
แม่หมูก็เลยตีเลขมันขึ้นนี่
อืม
ตีเอาเองเลยเลยมันขึ้นนี่ผมเมียขึ้นว่าหนึ่งแปดสองว่างั้น
ฝันเมื่อคืนฝันเห็นเด็กน้อยสองคนเพราะเป็นหนึ่งหนึ่งบ่พ่อหรือจังใดเห็น
แล้วเขาบอก เขาบอกเลขแม่ว่าหนึ่งแปดสองเขาว่า
โอ้มีผู้บอกนะหันน่ะในฝันน่ะนะเป็นเด็กน้อยบอกหรือผู้เฒ่าบอกว่า
อืม เล็กน้อยละบอก
อืมเด็กน้อยสองคนน่ะนะ
อืมแปดสอง
โอ้หนึ่งแปดสองนะครับ โอ้นะครับเด็กน้อยเป็นผู้บอกนะพ่อเนาะเดี๋ยวฝากเปิดนะพ่อเด้ออดเอาก่อนอดเอาก่อนเดี๋ยวเอาน้ำก่อน <laughs> เอ
ว่า
อ
แม่นว่าแม่นแล้ว
เมียนี่เราพ่อความฝันเนาะ
อืม
มันก็ไม่มีไฟหูนะพ่อนะว่าสิออกตัวใดเป็นว่าล่ะ
แม่น
โอ้แต่ว่าพ่อยังฝันเห็นเด็กน้อย เห็นเด็กน้อยสองคน
เขาบอกเจ้
อืม
เขาว่าหนึ่งแปดสองเขาวางกัน
หนึ่งแปดสองนะครับ เป็นความฝันของพ่อฝันตีใดแล้วพ่อฝันตีใด
ฮะ
พ่อฝันตีใดน่ะ
ประมาณ
อืมประมาณ
ตีหนึ่งนี่ละ
ประมาณตีหนึ่งเนาะ
อืม
จำได้เลยไหมพ่อ
อืม
ไม่เขียนไว้บ่ตื่นมาเขียนไว้เลยเตะ
อืม
อืมนะครับเพราะงั้นเราอย่าลืมตื่นมาแล้วกับเฝ้าจำเฝ้าเขียนไว้เลยนะครับความฝันของคุณพ่อแล้วนะครับ ฝันดีฝันงามตัวนี่ไหมหนึ่งแปดสองนะครับเดี๋ยวมาเลยขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับ คุณพ่อแล้วก็ฝันดีนะครับ ฝันดีเล็กน้อยเล็กน้อยเลี้ยงเล่นนี่ใช่พ่อ
ยังไงเรียนดินอยู่เทิงโคกเทิงป่าเนาะ
โอ้ทั้งโขกทั้งปลาเนาะบ่แม่นบ้านเฮาเนาะเป็นเด็กน้อยสองคนอายุประมาณเท่าไหร่บาทจักปีพอจักปีครับ
เนี่ยพอก็ได้ซื้อเลย
อืมครับ
หนึ่งแปดสองหาสิบขึ้นหาสิบ
ป้าดซื้อหาสิบพุ่นหาสิบไม่จะพอโอ้เก็บว่าถามตัวเนี่ยแหน่แล้วยายหางวันนี้หาเข่าตรงๆหาเข่าเต็มๆเฮ็ดจังได <laughs> ต้องเราฝันเองเราฝันเองเราซื้อตรงห้าสิบคูณห้าสิบเนาะแสดงว่าสิวันแตกอยู่เนาะเด็กน้อยเด่นทั้งโคกเนาะพอเนาะเด็กน้อยเด่นทั้งโคก บอกเลขพ่อใหญ่นะครับก็เป็นเลขตัวเดียวตัวนี้ไหม
มันบอกว่าหนึ่งแปดสองที่มันเล่นเพิ่นพากันเล่น
อืม
อืม อยู่ในกะไทยเนาะ
เงียบเลยยาย
หนึ่งแปดสอง
เขาบอกที่พ่อได้หน่อยนะ ให้พ่อกับยี่รอโคกเนาะ ไม่เป็นพี่ให้พี่น้าเดี๋ยวพ่อมาบอก
เท่าไหร่
บ่นายพ่อฝนกับยี่รอโคกนะ ไหนพ่อ อืม
เลขตัวนี้
ครับอัดมาพ่อ
สามศูนย์หกเก้า
อืม
เลขรถเขาได้สามศูนย์หกเก้าบาทนี้มันมาออกห้าศูนย์สาม
อืม
บาทนี้ศูนย์หกก็ออกแล้ว
อืม
อืมศูนย์หกก็ออกแล้ว เหลือตัวหกเก้าอ่ะพอได้ซื้อศูนย์หกเก้าเดือน
ซื้อแล้วเนาะพ่อ
ซื้อแล้วหาสิบคูณหาสิบนี่
อืม ตัวที่พอได้นี่หนึ่งแปดสองเนาะพ่อเนาะ
งาน
หนึ่งแปดสองครับ ครับตัวนี้ว่าเลขรถเขาเจ้าเขารู้บ่พ่อ
อืมรถเขารู้
เป็นเลขรถผู้ใด
เดี๋ยวรถจะเลี่ยน
โอ้ พอได้ซื้อศูนย์หกเก้าได้จังวันนี้
อืม
ศูนย์หกเก้าเด้อนะครับน้ำเมาแล้วก็บอกตัวนี้ได้อพ่อ
อืม
น้ำเมาแล้วก็บอกสามหกเก้าได้อวันนี้
ที่
เออบอกว่านเนี่ย
ใครก็บอก
พี่เมา
อืม
บอกสองเที่ยเหรอ
บ่อยออกให้แม่
มึงว่า
มันสอบบอกเลขถูกที่เด้อ
เฮ้ยงวดก้อนเขาข้างบนข้างล่างไม่ใช่
อืมบอกเมา
งวดก้อนเขาบนเขาล่างด้วยนะเมา เลขรถพอเลี้ยนนะแม่เนาะพอเนาะเลขรถ แล้วเขาสองงวดแล้วพอเลขรถแล้วเนี่ย
อืม ออกสองงวดแล้ว เบิ่งเริ่มที่มันออกว่าหกเก้า
อันเลขรถตัวสามชี้ตัวไปยังก็ว่า
สามศูนย์หกเก้า
สามศูนย์
หกเก้า
หกเก้าเลขรถเนาะ
อืม
รถพอเลี้ยนน่ะ เขาเจ้าถือสองงวดเลยเดี๋ยวพอ
สองงวดแล้ว
อืม พอเลยสิว่าสีน้ำตัวนี้
เออนั่นตัวนี้ลองเบิ่ง
อืมนะครับ
ซื้อแล้วหาที่พูดหาที่แล้ว
พอกระซื้อหาสิบพูดหาสิบเลย แหมนะครับ เอานะครับในวันนี้พอฝนเด้อนะครับให้มาสองแนวทางเด้อนะครับ เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยเล่นกันที่เทิงโคกบอกเลขเพิ่นหนึ่งแปดสองนะครับแล้วก็ มีเลขรถพอเลี้ยนนะครับ ถึงมาสองงวดซ้อนแล้วนะครับ เพิ่นว่าหกศูนย์ออกแล้วสามศูนย์ออกแล้วนะครับ งวดนี้เพิ่นจะเล่นศูนย์หกเก้านะครับตัดเล่นหกเก้านำเด้อพี่น้องนะครับนาเมาเราก็บอกหมอรวยนะครับว่าสุดนี่บอกว่าสามหกเก้าคือกันนะครับ บอกตอนเพิ่นขึ้นแห้งนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับแต่งวดนี้ก็เอาสู่ฟังก่อนนะครับก็เป็นไปได้คือกันแนวทางของพ่อฝนในงวดนี้คือ เลขเด็กน้อยบอกครับหนึ่งแปดสองศูนย์หกเก้า ทะเบียนรถพอเรียนกับลงให้น้ำเด้อครับสามศูนย์หกเก้านะครับเพิ่นถือมาสองงวดแล้วพอฝนเลยว่าเหลือเท่านี้ละน่าจะออกเนาะพอเนาะ เขาเจ้าถือน้ำพอแล้วมันถือหลายแต่พอ มันถือน้ำประจำบ่
อืมดู
อืมเพิ่นก็เลยได้เลขรถเพิ่นเนี่ย เขาเจ้าบอกว่าว่าเพิ่นสิเล่นตัวใดงวดเนี่ย พอพอเรียนเนี่ย
จัก เพิ่นบ่เป็นคนมักเรียนนะเข้าไปเบิ่งรถเพิ่นไปซื้อ
อืม ลองไปเบิ่งซื้อว่ามันคือเขาดูเถอะเต้พอ
เขาดู
โอ้นะครับ ดวงมันขึ้นว่าแล้วพอเฮ็ดจะได้ก็ถือได้เนาะคนที่มีดวงเนาะบางคนนี่เลขรถเขาซื้อทีเดียวมันวนซื้อแต่อยังก็ถือแล้วถืออีกไหมอืม
แต่เจ้าด้วยตีงูเห่ามาแต่ได้เห็นว่ากำลังสิกเลขอยู่
ครับ
เฮาตีเป็นหาขาตายตีเป็นศูนย์งูตัวเดียวกับศูนย์หาหนึ่ง
อืม
ถือสองหมื่นสี่งวดน่ะ
ป้า <laughs> ยายอะที่แม่นมันเด้
ถ้าโดน ถ้าโดนเราได้เลย
เออเออ
หลายปีแล้วสองปีแล้วสามปีแล้ว
อืมวันนี้มันว่าตีซอยถึงวันนี้
บาทนี้เลยคือว่ามันติดของหกเก่าเนี่ย
ครับ
ไม่ถือรอบมึง
อืม
มึงเล่าก็บอกสิ
บอกตัวนี้เราว่าตัวเดียวกัน
อืม
บอกสามหกเก้า
ว่าว่าถือไหม
<laughs>
ถือไหม
น้ำเมาถือว่าหลายงวดซ้อนเลยได้ปะ
ผู้ผู้ผู้ว่าสัมผัสก็ตีได้ให้เงินอยู่
เออเออครับ
เห็นว่าแต่มันถือ
มันว่าจังไดล่ะน้ำเมาเราก็ถือเกือบสูงงวดนะพอเดียวเนี่ย
เออ
งวดก้อนเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ก้อนนั้นก็ถือถือต่อกันมาหลายงวดแล้วแม่น้ำเมาไหม
อืม
กับว่าเลขตรงเขาเลขพอเนาะ
เหมือนกันอยู่
ตรงกันเนาะโอ้ขนาดที่มีโชคเด้อนะครับสำหรับแนวทางของพ่อฝนในวันนี้ก็ลองเบิ่งใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาเลยก็เป็นเพียงแค่ผู้นำเสนอแนวทาง พอฝนฝันเรื่องใดเราก็เว้าสู่ฟังตามนั้นนะครับกับบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะครับสำหรับความฝันของเพิ่นอันนี้ก็เป็นแนวทางนะพอเนาะพอกับว่ารับประกันว่าจะออกบ่ออกแต่ว่ากับฝันดีกับแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ลูกๆหลานๆนะครับเพิ่นว่านะครับ คุณพ่อฝนเพิ่นให้มาแล้วนะครับในวันนี้ก็ขอให้โชคให้หมานำคุณพ่อเด้อนะครับมาเลยขอขอบคุณหลายๆที่คุณพ่อแบ่งปันแนวทางให้ดีให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเรียกลิ้นไม่ยากนะพ่อเนาะเขาบอกเรา เขาบอกเขาเขียนให้พ่อพอมิจะบอกก็ซื้อได้หน่อยเนี่ย
บอกว่าซื้อ
บ่บอกเนี่ยบ่พอพอได้ถามเลขของเขาวะหรือเขาบอก
บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามห้องบอกเลย
เขาบอก
อืม
เสียงลองมือตัว
เสียงร้องเนาะพ่อน่ะเสียงเนาะผมก็มักนํอยู่เลขเลขนี่ล่ะเลขแบบเขาบ่ได้ขอเขาเขาบอกเขาเนี่ยล่ะแสดงมีแนวมาให้แต่อาจจะเป็นผีให้ผีหน้าก็ได้เพราะว่าอีพอหน้าก็อยู่ติดโคกเนาะอืมนะครับเอาก็สรุปบางวันนี้นะครับ พอฝนฝันดีเด้อพี่น้องฝันว่าเด็กน้อยเล่นกันอยู่โคกนะครับ อาจจะเป็นผีให้ผีหน้าก็ได้มาบอกหนึ่งแปดสองนะครับ ส่วนพอผลว่าผลซื้อน้ำรถพอเลี้ยนนี่ทะเบียนรถผลสามศูนย์หกเก้านะครับเพิ่นก็ตัดหกเก้าเด่นเด้อครับงวดนี้เพิ่นว่าซื้อหลายบาทนะครับ คุณพ่อบ่ได้ซื้อน้อยบาทเด้อเพิ่นว่านะครับ เพราะว่ารถพอเลี้ยนนี่ออกสุงวดเพิ่นว่าจังซี่นะครับ ออกดูครับออกถึงมาแล้วสองงวดเพิ่นก็เลยลองเบิ่งเด้อนะครับศูนย์หกเก้าครับหนึ่งแปดสองเป็นความฝันของคุณพ่อเด้อนะครับก็ขอให้โชคมานำคุณพ่อฝนในวันนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวโชคมานอีกเดี๋ยวหมอรวยพามาตามอีกนะครับ ขอบคุณคุณพ่อและอาเด้อครับเด้อที่แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ให้ลูกให้หลานถึงน้ำแน่เสียดายเนาะพ่อเนาะมันกลางๆให้งวดมันขอบานในใครเนาะ ได้บักตรงเลยแต่พอสามตัวตรงเลยแต่อันนั้นงูเขาเหี้ยนน่ะนะอืมวันนี้บ่มีหยังเข้าเดี๋ยวพอ
บ่
ท่านไหนมีแนวเข้าเนาะอ่าต้องขอบคุณพ่อฝนหลายๆนะครับที่แบ่งปัน